สวัสดีครับ คลิปนี้ก็บันทึกเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ เพราะว่า มันมีเสียงแทรกมีเสียงรบกวนเข้ามาก็พยายามที่จะทำคลิปต่อเนื่องแล้วก็โพสต์เลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาแก้ไขนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มันเหลือเชื่อนะครับถ้าดูจากการจัดตัวเนี่ยทำใจเลยนะครับว่าเลสเตอร์เนี่ย น่าจะบุกมาชนะที่แอนฟิลด์แน่ๆนะครับแล้วก็ดูวิธีการเล่นเนี่ยเลสเตอร์เน้นมาก เล่นดุดันมากจริงจังมากนะครับส่วน liverpool เนี่ยนะครับผู้เล่นชุดผสมที่เป็นชุดผสมที่อ่อนมากนะครับ แนวรับเนี่ยนะครับมี ผู้เล่นที่อยู่ในความคาดคะเนของผมเนี่ยก็คือซิมิคาสนะครับก็ยังไม่คิดนะว่าโจโกเมสเนี่ยนะครับจะได้ออกสตาร์ทแต่ว่าโจโกเมสก็ได้ออกสตาร์ทคู่กับเด็กนะครับก็คือคูเมเตโอ แต่ โจโกเมสเองเนี่ยทั้งที่เป็นนักเตะ senior แต่ว่าก็คือตัวปัญหานะครับส่วนฝั่งขวาก็เป็นคอนเนอร์แบรดลีย์ ซึ่ง ดันให้เนโกวิลเลียมเนี่ยนะครับ ขึ้นไปเป็นตัวรุกฝั่งขวา แล้ว เกมนี้นะครับก็เป็นไปตามคาดเลสเตอร์ซึ่งจัดตัวผู้เล่นที่มันเต็มเต็มมากๆเลยนะครับก็คือผู้เล่นในชุดที่ลงในพรีเมียร์ลีกนี่แหละนะครับ นาทีที่ 9 เจมี่วาร์ดี้ก็ยิงประตูแรกได้นะครับ จากการแอสซิสต์ของเจมส์เมดิสันลูกนี้เกิดจากความผิดพลาดของผู้เล่นของเราเองนะครับซิมิคาส จะขึ้นบอลเลยนะครับกับ พอพาบอลไต่ริมเส้นขึ้นไปปรากฏว่าทางเปเรล่าเนี่ยมาดักอยู่ข้างหน้า ก็เลยทำให้ซิมิคาสนะครับก็ต้องจ่ายบอล ตัดเข้ามาตรงกลางและก็ที่ตรงกลางนั่นนะครับก็มีซูมาเร่นะครับตัดบอลได้แล้วก็จ่ายบอลเร็วให้แมดิสันแมดิสันก็กระแทกบอลต่อให้วาร์ดี้เลย วาร์ดี้ก็หลุดโล่งๆคนเดียวเลยนะครับเข้าไปในกรอบเขตโทษ วิ่งเข้าไปก็ไม่ต้องแต่งเลยนะครับ วางเท้ายิงสุดปัญญาที่จะหนูควินคาร์เลเฮอร์นี่จะเซฟได้ และประตูที่ 2 ก็ตามมาเร็วมากแต่จากนั้นอีก 4 นาทีเท่านั้นเองนะครับก็เป็นเจมี่วาร์ดี้อีกครั้งนึงนะครับ คราวนี้คนแอสซิสต์เป็นแพสซันดาก้าก็เป็นจังหวะความผิดพลาดของอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือ ฝั่งขวานะครับเป็นการรีบร้อนจ่ายบอลของคอนเนอร์แบรดลีย์แล้วก็ถูกผู้เล่นทางเลสเตอร์เนี่ย pressing มา พอเร่งจ่ายแล้วนิโก้วิลเลียมเนี่ยนะครับก็จะออกบอลปรากฏว่า ทางฝั่งเลสเตอร์เนี่ยก็มาดักบอลได้ก่อนนะครับนิโก้วิลเลียมเนี่ยจะมาช่วยตัดบอลคืนก็ไม่ทันนะครับฮอลเนี่ยได้บอล ก็ แทงต่อให้แพสซันดาก้าเลยนะครับหลุดไปเลยแล้วจากนั้นแพสซันดาก้าก็จ่ายผ่านคูเมติโอให้วาร์ดี้ ยิงเข้าไป ก็กลายเป็นตัว 2-0 ของทีมเยือน และนาทีที่ 19 ประตูตีไข่แตกของ liverpool ก็ตามมานะครับ ก็จากฝีเท้าของออกส์นะครับลูกนี้เนี่ยเป็นความยอดเยี่ยมของชิมิคาส เป็นลูกไถ่บาปนะครับ ชิมิคาสเนี่ยนะครับ กำลังจะพาบอล ขึ้นไปทางฝั่งขวาแล้วก็มันตันนะครับ ติดเปเรล่าแต่ว่าในจังหวะที่กำลังเบียดชิงกันแล้วซิมิคาสเนี่ยบังได้ก็กระดกบอลข้ามหัวแล้วก็พลิกตามบอลไปเปเรล่าก็ พอถูกพลิกเนี่ยก็ตามไม่ทันนะครับ ซิมิคาสพอปล่อยบอลตกปั๊บเงยหน้ามองไป ทางเสาไกลนะครับ ก็เปิดลึกเข้าไปในกรอบเขตโทษ ค่อนไปทาง กรอบเขตโทษทางฝั่งขวานะครับและที่ตรงนั้นนะครับ ก็ นักเตะที่ทำผิดพลาด1ใน2ประตูนั้นนะอีกคนหนึ่งนะครับก็คือนิโก้วิลเลียมเนี่ย ก็สอดเข้ามาแล้วก็โขกชงเข้ามาเจ้าบ๊อบบี้ ก็พยายามที่จะเก็บบอลนะครับแต่ว่า NDD ก็เข้ามาชิดมาประกบนะครับทำให้เจ้าบ๊อบบี้เนี่ย ก็ต้องแตะบอลออกมาแต่ว่าจังหวะที่จะแตะบอลเนี่ยนะครับ NDD ก็จิ้มมาในจังหวะนั้นเนี่ย มันก็เลยจิ้มบอลไม่ถนัดนักบอลมันก็ไหลน้ำหนักก็ดูค่อนข้างแผ่ว แต่ว่าออกซ์นะครับที่อยู่หน้ากรอบเขตโทษก็วิ่งเข้าไปนะครับแล้วก็วางเท้ายิงจากระยะประมาณสัก17 หลา ลูกก็พุ่งสวนเข้าประตูไปนะครับก็เป็นประตูตีไข่แตก แต่แล้วนะครับก็ เป็น จังหวะประตูที่3ก็เกิดจากความผิดพลาดนะครับที่มันเกิดขึ้นอีกเป็นการเสียบอลทางฝั่งขวาอีกนะครับ ซึ่ง การประสานงานของทางฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วก็ถูกบีบนะครับพอเสียบอลเนี่ยนะครับบอลมันก็ล้นมาแล้วบอลเนี่ย มันกระดอนเข้ามาก็ถูกบล็อกนะครับ ออกซ์นะครับที่จะไปช่วย ปรากฏว่าบอลเนี่ยมันตกมาชนตัวออกซ์แล้วมันกระดอนมาเข้าทางเท้า เมดิสันก็จัดการยิงจากระยะ หน้ากรอบเขตโทษนะครับ ลูก พุ่งแรงแล้วก็ม้วนลงมุดใต้คานสุดปัญญาที่ควีนคาร์เลเฮอร์เนี่ยจะเซฟได้ liverpool ก็ถูกนำไปในครึ่งแรก3-1 สัดส่วนการครองบอล liverpool เนี่ยครองบอล 59% เลสเตอร์ครองบอล 41% มีโอกาสยิง 6 ครั้งเท่ากันนะครับ liverpool เข้ากรอบ 2 เป็นประตู 1 เลสเตอร์เข้ากรอบ 5 เป็นประตู 3 นะครับ แล้วก็ลูกเตะมุมเนี่ย liverpool เนี่ย เตะมากกว่า 5-1 นะครับ แล้ว ครึ่งหลังมาเนี่ยคล็อปก็เปลี่ยนตัวเร็วเลยเปลี่ยนเอาเด็กออกหมดเลยนะครับ3ตัวนะครับ เอา อีบูแล้วก็เจมิลเนอร์ดิโกโชต้านะครับ เปลี่ยนคอนเนอร์แบรดลีย์เปลี่ยนไทเลอร์มอร์ตันแล้วก็บิลลี่คูมิเตโอเนี่ยออกนะครับ เพราะ สมดุลของเกมเนี่ยมันไม่ได้เด็กเนี่ยถูกเร่งแล้วก็จับจังหวะไม่ได้เลยนะครับ พอผู้เล่นชุดนี้ลงเนี่ยคุณภาพเกมเนี่ย มันก็ดีขึ้นเลสเตอร์ก็พยายามปรับเกมนะครับเอาอีเฮนาโชลงแทนดาก้า และ liverpool ก็เปลี่ยนเนบิคิต้าลงแทน จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับซึ่งเชื่อว่าเฮนโดเนี่ยนะครับจะถูกเก็บไว้ในเกม premier league แล้วก็เฮนโดก็เพิ่งหายไข้มาด้วยและนาทีที่ 68 นะครับ ก็เป็นประตูของดิโกโชตาตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงไปแล้วก็คนแอสซิสต์ก็คือทาคุมิมินามิโนะ ลูกนี้เนี่ยมันเกิดจากบอลที่จ่ายจากแนวลึกขึ้นไปนะครับ อิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยจ่ายบอลแทงบอลขึ้นไปให้ดิโก้โชต้าและดิโก้โชต้าเนี่ยนะครับก็จะจ่ายให้ฟิมิโน่แต่จังหวะนั้นเนี่ยนะครับ ผู้เล่นของทางฝั่งเลสเตอร์เนี่ยก็เข้ามาชิดนะครับฟิมิโน่เนี่ยก็เล่นไม่ถนัดแต่ จังหวะ2เนี่ยนะครับฟิมิโน่เนี่ยก็ยังชิงบอลมาได้แล้วก็รีบดีดบอลเร็วนะครับให้ทาคุมิมินามิโนะ มินามิโนะเนี่ยก็ใช้ sense เลยนะครับแตะบอลเร็วนะครับดิโก้โชต้าเนี่ยหลังจากที่แตะบอลให้ฟิมิโน่แล้วเนี่ยก็เคลื่อนที่หาที่ว่างแล้วก็บอลที่มินามิโนะเนี่ยจ่ายนะครับมันก็เข้าจังหวะ ที่ดิโก้โชต้าเนี่ยนะครับเคลื่อนที่เข้าไปพอดีเลย ลูกนี้ดิโก้โชต้า เกี่ยวบอลมาเข้าขวาแล้วก็ซัดเลยนะครับยิงเข้าประตูไปนะครับ กลายเป็นประตูไล่มา2-3นะครับ แล้วนาทีที่90+5นะครับประตูที่3ของ liverpool เนี่ยเป็นประตูตีเสมอเนี่ยก็มาจากทาคุมิมินามิโนะซึ่งเกมนี้เนี่ยนะครับแอสซิสต์ไปแล้ว1นะครับก็ได้จังหวะที่ liverpool เนี่ยกดต่อเนื่องเลยนะครับ ตั้งแต่นาทีที่70กว่าๆเนี่ยบอลเนี่ยมันอยู่ในการครอบครองของ liverpool หมดแล้วก็ทางเลสเตอร์เนี่ยก็พยายามถ่วงเวลาสารพัดนะครับ และนาทีที่90+5เนี่ยนะครับ บอลที่ทางฝั่งเลสเตอร์เนี่ยสกัดมันก็ล้นไปเข้าทางเจมส์มิลเนอร์นะครับเจมส์มิลเนอร์เนี่ยก็เปิดน้ำหนักที่มันพอเหมาะพอเจาะเลยนะครับ ผู้เล่นของทางฝั่งเลสเตอร์เนี่ยนะครับกำลังขาไม่ดีด้วยก็ขึ้นโหม่งไม่ถึงบอลมันตกมาเข้าของทาคุมิมินามิโนะ แต่ บอลด้วยอกลงเสร็จอัพก็จัดการวอลเล่ด้วยขวา พุ่งทะแยงเข้าประตูไป ก็กลายเป็นประตูตีเสมอนะครับแล้วก็อีกไม่กี่วินาทีเนี่ยกรรมการก็ เป่าหมดเวลานะครับก็ต้องดวลจุดโทษ แล้วในการดวลจุดโทษเนี่ยนะครับ เลสเตอร์ได้เตะก่อนนะครับ ยูริทิลมองเนี่ย ก็ยิงประตูเข้าไป แล้ว ทางฝั่ง liverpool เนี่ยก็ส่งมิลเนอร์เข้าไปยิงมิลเนอร์ก็ยิงเข้าไปนะครับแล้ว มือสังหารคนถัดไปของเลสเตอร์ก็เป็นเจมส์เมดิสันนะครับก็ยิงประตูได้เหมือนกันนะครับฟิมิโน่ เป็นคนที่2ของ liverpool ก็ยิงประตูได้อีกนะครับ แล้วมาร์คอาร์ไบตันก็เป็นคนที่3ของเลสเตอร์ก็ยิงประตูได้อีกนะครับ ออกซ์เป็นคนที่3ของ liverpool ก็ยิงประตูได้อีกนะครับ แล้ว คนถัดมาก็คือผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่งลุคโทมัสนะครับ ก็ยิงไปติดเซฟของควีนคาร์เลเฮอร์ เนวิกิต้ายิงเข้าประตูไป แรงกดดันเนี่ยก็ไปอยู่ผู้เล่นคนสุดท้ายของทางฝั่งเลสเตอร์ถ้ายิงไม่เข้า liverpool เนี่ย ก็จะเข้ารอบไปเลยนะครับ ปรากฏว่าอิเฮียนาโช ยิงเข้าประตูไป ทางฝั่ง liverpool เนี่ยก็เป็นทาคุมิมินามิโนะนะครับ ก้าวเข้าไปยิงแล้วก็ เน้นยิงแรงนะครับแล้วก็กะยิงเข้ามุมสูงแต่ว่าการวางเท้าเนี่ยนะครับ ไม่ดีพอนะครับก็เลยทำให้ลูกมันเบิร์ดข้ามคานไป ก็ต้องมา sudden death นะครับ ไลอันเบอร์ทานเนี่ยนะครับไปยิงแล้วก็ติดเซฟของควีนคาเลเฮอร์ แล้ว คนถัดไปของ liverpool ก็คือดิโก้โชต้าก็จัดการซัดเข้าประตูไปนะครับก็เลยทำให้ liverpool เนี่ยชนะในการดวลจุดโทษ 5-4 นะครับ ทีนี้มาดูคะแนนผู้เล่นเลยดีกว่านะครับ ควีนคาเลเฮอร์เนี่ยเกมนี้ ก็ต้องให้คะแนน อย่างน้อยก็ต้องมี7คะแนนนะครับเพราะว่าในจังหวะการดวลจุดโทษแล้ว เวลาในเกมเนี่ยนะครับควีนคาเลเฮอร์เนี่ยก็ช่วยเซฟนะครับ แต่มันเล่นยากมากนะครับเพราะว่าผู้เล่นในแดนกลางและผู้เล่นที่ไร้ประสบการณ์เนี่ยพอถูกบีบถูกเร่งเนี่ย มันก็ มองไปข้างหน้าเนี่ยไม่มีช่องจ่ายก็ลนลานนะครับ ฝั่งขวานี่เห็นชัดเลยว่าอาการลนลานเนี่ยมันชัดมากนะครับ แต่ควีนคาเลเฮอร์เนี่ยก็เซฟได้เท่าที่มันควรจะเซฟได้แล้วนะครับแต่ละลูกที่โดนเนี่ยมันสุดปัญญาจริงๆและ ในจังหวะโดนจุดโทษเนี่ย มันเป็นช็อตเป็นช่วงเวลาสำคัญเลยที่ควีนคาเลอร์เนี่ยนะครับช่วยเซฟทีมได้แล้วก็พาทีมเข้ารอบรองชนะเลิศไปนะครับควีนคาเลอร์เนี่ยผมให้ไป7นะครับ บิลลี่คูเมเตโอเนี่ยนะครับ ในเกมในครึ่งแรกที่เจ้าตัวเนี่ยลงเล่น ก็มีจังหวะผิดพลาดออกบอลช้าอยู่จังหวะหนึ่งที่โดนฉกไปนะครับก็เป็นวาร์ดี้เนี่ยแหละครับเบียดฉกเข้าไป แต่ว่า ก็ไม่เสียหายนะครับลูกนี้นะครับ ก็เป็นควีนคาเลเฮอร์เนี่ยเซฟได้ แล้ว จังหวะอื่นๆก็ต้องบอกว่า ถ้าเทียบกันคู่เซนเตอร์ระหว่างโจโกเมสกับคูเมเตโอเนี่ยก็ต้องบอกว่าคูเมเตโอดูดีกว่านะครับ บอลที่จ่ายก็มีคุณภาพกว่านะครับ คูเมเตโอเนี่ย ผมก็ให้ไปที่ 6.5 ได้นะครับ โจโกเมสคู่เซนเตอร์ ข้อผิดพลาดเยอะมากผมนับเนี่ยการผิดพลาดทั้ง จังหวะถูกฉกบอลเอยจ่ายบอลผิดพลาดไปเข้าทางคู่ต่อสู้เอย นับรวมๆเนี่ยประมาณ6จังหวะนะครับสำหรับโจโกเมสนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูเกมนี้เนี่ยตัวที่เป็นบ่อใหญ่เลยในแนวรับก็คือโจโกเมสนะครับ โกเมสเนี่ยผมให้ไปเนื่องจากเกมนี้ liverpool เนี่ย สามารถชนะในการดวลจุดโทษเข้ารอบไปไม่งั้นผมจะให้ประมาณสัก 4.5 นะครับอันนี้ผมก็เลยอนุโลมให้โจโกเมสมาเป็น 5.5 นะครับ คอตาซิมิคัสก็มีข้อผิดพลาดแล้วก็สภาพร่างกายไม่ดีแต่ว่า ไอ้จังหวะที่ ใช้ทักษะนะครับที่ เกี่ยวบอล ข้ามหัวคู่ต่อสู้แล้วก็พลิกไปโยนนะครับลูกนั้นมันเป็นที่มาของประตูด้วยนะครับแต่จังหวะผิดพลาดก็มีลูกเปิดก็ไม่ได้แม่นเหมือนเดิมนะครับ จังหวะเติมก็ถือว่าใช้ได้แต่ เนื่องจากสภาพ Match fitness เนี่ยของเจ้าตัวไม่ดีนักนะครับนาทีที่ 80 ก็ถูกเปลี่ยนออกแต่ว่าโดยฟอร์มในสนามเนี่ยก็อนุโลมให้ได้นะครับว่าคอสซัสซิมิคัสเนี่ยเอาไปที่ 6.5 ได้นะครับ และคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ย นี่คือเด็กแต่ว่าถ้าให้คะแนนเอาตามมาตรฐานของมาตรฐานผู้เล่น liverpool เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมนี้ ก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่คือปัญหาอย่างยิ่งเลยพอถูกกดดันแล้วเนี่ย ก็หลดลานนะครับ จังหวะออกบอลแล้วก็การบีบของทางผู้เล่นเลสเตอร์เนี่ยทำให้คอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยนะครับเกิดปัญหามากเลยนะครับแล้วก็แบรดลีย์เองเนี่ยนะครับเกมนี้ก็ถูกเปลี่ยนออกแต่ในที่ 46 นะครับผมก็ให้ไป 5.5 นะครับ ไทเลอร์มอร์ตัน ยืนในแดนกลางและด้วยการบีบเร็วแล้วก็เข้าบอลดุดันของทางฝั่งเลสเตอร์เนี่ยนะครับไทเลอร์มอร์ตันก็อยู่ในสภาพชุลมุนนะครับ แต่ละช็อตแต่ละช็อตนี้ต้องเล่นเนี่ยนะครับ หลายจังหวะก็ตัดสินใจไม่ดีนะครับ บางจังหวะก็ปล่อยบอลตกการอ่าน ตำแหน่งบอลที่บอลจะตกมาหรือการเคลื่อนที่เข้าไป cover พื้นที่เนี่ยก็ยังไม่ดีนะครับ ผมก็ให้ไป 5.5 เท่ากับคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับ ออกซ์ ครึ่งแรกยิงประตูได้นะครับแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยพอมีตัวอื่นเนี่ย มาประคองเนี่ยก็ถือว่าออกซ์เนี่ยยกระดับขึ้นมาแล้วก็ทำให้จังหวะการเล่นของ liverpool เนี่ยดูดีขึ้นแต่ครึ่งแรกเนี่ยมีจังหวะที่ ถ้าตัดบอลการบีบพื้นที่ถือว่าดีนะครับแต่ว่าพอ พาบอลไปด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ ก็มีจังหวะที่พาบอลไปตันไปเสียเนี่ยนะครับอยู่ 2-3 หน แต่ลูกที่ยิงประตูตีไข่แตกได้เนี่ยก็ต้องให้เครดิตออกแล้วก็มีจังหวะจ่ายสวยๆด้วยนะครับออกเนี่ยเกมนี้ก็ ผมให้ไป 6.5 นะครับ เฮนโดเนี่ยเกมนี้แบกเด็กๆไม่ไหวนะครับชุลมุนไปหมดเลยนะครับแล้วก็เพิ่งฟื้นไข้มาด้วยนะครับเล่นไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ถูกเปลี่ยนออกเกมนี้ เฮนโดเนี่ยก็เล่นแค่พอประคองตัวนะครับผมให้ไป 6 นะครับ เจ้าบ๊อบบี้นะครับ ลูกที่ assist ให้ออกเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ พอมีการเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ย เจ้าบ๊อบบี้เนี่ยก็สามารถเชื่อมเกมได้ดีนะครับ เกมนี้เนี่ย ก็มีส่วนนะครับที่ทำให้ liverpool เนี่ยตีเสมอได้แล้วก็ในที่สุดเราก็ดวลจุดโทษแล้วก็ ผ่านเข้ารอบไปได้นะครับ ก็ให้ฟีมิโน่ไปที่ 6.5 นะครับ เนโก้วิลเลียมเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยถ้าเอาเฉพาะครึ่งแรกเนี่ย ผมน่าจะให้ประมาณสัก 5 นะครับแต่พอครึ่งหลังมาเนี่ยมันก็ยกระดับดีขึ้นแล้วก็การมีส่วนโหม่งชงให้เจ้าบ๊อบบี้เนี่ย เก็บบอลแล้วก็ จ่ายขึ้นมาให้ออกจริงนะครับ ครึ่งหลังมาเนี่ยพอมีตัวประคองมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยก็ทำให้เนโก้วิลเลียมเนี่ย เล่นได้ดีขึ้นนะครับเนโก้วิลเลียมเนี่ยผมก็ให้ไปที่ 6 นะครับ ทาคุมิ มินามิโนะเกมนี้เนี่ยถูกเบียดถูกแซะเนี่ยเสียจังหวะหมดแต่ว่าก็เป็นตัวสำคัญเลยที่ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับ assist ให้โชต้าก็สวยมากนะครับ ตัดสินใจเร็วแล้วก็ การอ่านจังหวะต่างๆถือว่าโอเคเลย มีปัญหาก็คือการเบียดกระแทกเท่านั้นเองแล้วก็การยิงลูกตีเสมอในนาทีที่ 90+5 เนี่ยนะครับก็ต้องให้เครดิตนะครับว่าทาคุมิ มินามิโนะนี่มีส่วนอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้ liverpool เนี่ยเข้ารอบไปได้ผมให้ไป7นะครับ ตัวสำรองดิโก้โชต้าเนี่ยนะครับลงไปเนี่ยก็ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงก็ไปยิงประตูไล่มาเป็น 2-3 นะครับ แล้วการมีส่วนร่วมการไล่ press ไล่เบียด ไล่ฉกบอลจากผู้เล่นทางเลสเตอร์แล้วก็ pressing จน ทางฝั่งเลสเตอร์เนี่ยครับอยู่สภาพอ่อนเพลียเพลียแรงนะครับก็เป็น มีนักเตะที่เป็นตะคริวกันเยอะนะครับ ก็ดิโก้โชต้าเนี่ยผมให้เป็น7นะครับเจมส์มิลเนอร์เนี่ยนะครับก็จ่ายบอลสำคัญ แต่ บอลที่จ่ายที่มีคุณภาพจริงก็ลูกจ่ายให้ทาคุมิ มินามิโนะนี่แหละครับแล้วคู่ต่อสู้เนี่ยหมดแรงกระโดดแล้วนะครับ ลูกนั้นก็เป็นลูก assist แล้วก็เป็นลูกตีเสมอด้วยนะครับมิลเนอร์แล้วก็ดวลจุดโทษก็เป็นคนที่ไว้วางใจได้อย่างยิ่งเลยนะครับ มิลเนอร์เนี่ยเอาไป 6.5 นะครับ โอเว่นเบคลงมาก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ก็ไม่ได้ต่างจากซิมิคาสักเท่าไหร่นะครับ ผมให้ไปได้ที่ 6 นะครับ โกนาเต้นะครับลงมาเนี่ย คุณภาพการเล่นเนี่ยเห็นความแตกต่างชัดเจน ดีกว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟ ที่อยู่ในสนามก่อนหน้านี้เนี่ยทุกตัวนะครับดูนิ่งกว่านะครับแล้วก็ดูชัวร์มาตรฐานนี่ เล่นในระดับสูงนะครับ แล้วจังหวะเบียดปะทะจังหวะเข้า tackle ก็ดีแล้วก็อ่านจังหวะดีนะครับ ก็โกนาเต้เนี่ยผมให้ไป 6.5 นะครับให้ 7 ได้นะครับ และ เนบิกิต้านี่ก็อีก key สำคัญคนหนึ่งนะครับที่ทำให้ liverpool เนี่ยนะครับ ยกระดับขึ้นมาจนทั้งตีเสมอได้แล้วก็ชนะในการดวลจุดโทษก็คือเนบิกิต้า จริงๆบอกตรงว่าทำใจแล้วนะครับว่า liverpool เนี่ยน่าจะตกรอบในรอบนี้แหละนะครับเพราะว่าเห็นการจัดตัวของทางฝั่งเลสเตอร์แล้วเนี่ย ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าเราจะสามารถ ถูกนำไป3-1แล้วก็ไล่ตีเสมอได้แล้วก็ ดึงเลสเตอร์ไปดวลจุดโทษและก็ยิงจุดโทษได้ดีด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ด้วยหัวจิตหัวใจนะครับจังหวะที่ liverpool เนี่ย ไล่บทบี้ในช่วงท้ายเกมนะครับตั้งแต่นาทีที่70ไล่ไปเนี่ยนะครับจริงๆบทตั้งแต่มีการเปลี่ยนตัวสำรองลงไปแล้วนะครับการครองเกมของ liverpool เนี่ยมันเห็นชัดเลยว่าคุณภาพมันดีขึ้นจนเลสเตอร์ต้องทำทุกวิธีทางที่จะถ่วงเวลานะครับ แล้วก็ liverpool เนี่ยก็สามารถตีเสมอได้จนได้นะครับ ความพยายามเนี่ยไม่เปล่าประโยชน์ แล้วก็ liverpool ก็สามารถเข้ารอบไปเล่นในรอบรองชนะเลิศได้การแก้เกมของคล็อปก็ถือว่า ทำได้ดีมากๆนะครับและก็เป็นเกมที่มันอย่างเหลือเชื่อนะครับสนุกจริงๆแล้ว หลังจากนี้ liverpool ก็จะกลับไปเล่นใน premier league ซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมี ผู้เล่นที่สมบูรณ์เนี่ยพอจะลงเล่นใน premier league ได้สักกี่คนส่วนผมเองเนี่ย อาจจะไม่ได้ทำก่อนเกมหรือ หลังเกมนะครับจะดูสภาพร่างกายเพราะว่าผมกำลังจะไปฉีดเข็มที่3นะครับ ก็คิดว่าจะไปฉีดเป็น mRNA นะครับ อาจจะมีผลข้างเคียงต่อสภาพร่างกายผมไม่รู้เหมือนกันว่าผลข้างเคียงเนี่ยมันจะมากแค่ไหนถ้าทำคลิปไหวผมจะทำคลิปต่อนะครับก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับ ก็สรุป liverpool ก็ได้เข้ารอบรองชนะเลิศแล้วนะครับอย่างน้อยๆ ก็ได้ไปเล่นในสนามเวมบลีย์แล้ว เจอใครดูกันช็อตต่อช็อตนะครับตอนนี้โฟกัสหลักก็อยู่ที่ premier league แล้วก็ UCL นะครับแต่ว่าบอลถ้วยนี้นะครับเราก็หวังอยู่เหมือนกันเพราะดูจากการจัดตัวแก้เกมในครึ่งหลังเนี่ย ก็เห็นชัดว่าคล็อปเนี่ยนะครับก็ไม่ทิ้งซะทีเดียวครับ สวัสดีครับ